นายกรัฐมนตรีเชื่อมัน จังหวัดพะเยามีศักยภาพและความเป็นไปได้ในการสร้างสนามบินในพื้นที่รองรับการอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนและนักท่องเที่ยว
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าการมาลงพื้นที่จังหวัดพะเยาครั้งนี้เพื่อมาดูความเป็นไปได้ในการศึกษาการสร้างสนามบินที่จังหวัดพะเยาซึ่งเป็นอีกนโยบายหนึ่งของรัฐบาลจะช่วยยกระดับเมืองรองให้เป็นเมืองหลักโดยปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เมืองรองเป็นเมืองหลักได้คือเรื่องการคมนาคมและสนามบินถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดรัฐบาลพร้อมผลักดันโดยใช้หลักการและเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างสนามบินแห่งนี้รองรับประชาชนเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดพะเยามากขึ้น
ปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้เมืองรองเป็นเมืองหลักได้ ก็คือเรื่องของการคมนาคม สนามบินเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดองค์ประกอบหนึ่งครับ ก็ต้องมาศึกษากันให้ดีก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์การลงทุนที่ต้องคุ้มค่ากับการสร้างสนามบิน แต่ยืนยันนะครับ จะพยายามเต็มที่ใช้หลักการใช้เหตุผลทางเศรษฐศาสตร์ เพื่อที่จะมาศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างสนามบิน
ด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าการสร้างสนามบินพะเยาประชาชนเกือบ ห้าแสน คนในพื้นที่และอำเภอใกล้เคียงจะได้รับประโยชน์และความคุ้มค่าในการลงทุนผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงานจากจังหวัดพะเยา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหารือผู้ว่าราชการจังหวัดและเอกชนกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองจะเสนอ สิบห้า โครงการเร่งด่วนงบประมาณกว่า สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่วันนี้เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าการประชุมหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดและภาคเอกชนในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองจังหวัดพะเยาเชียงรายน่านและแพร่โดยมีนายดนุชาพิทยานันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินางณัฐจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีผู้ที่เกี่ยวข้องและเอกชนในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองเข้าร่วมและผ่านระบบออนไลน์ว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการรับฟังข้อเสนอเพิ่มเติมต่อเนื่องจากการประชุมบูรณาการร่วมภาครัฐและเอกชนเมื่อวันที่หกมีนาคมที่ผ่านมาโดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบ สิบห้า โครงการวงเงินลงทุนรวมกว่า สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทเพื่อเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ในวันนี้สำหรับโครงการที่ได้รับการอนุมัติเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในวันนี้เป็นการกลั่นกรองร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเช่นโครงการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงอาหารสู่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสร้างสรรค์เมืองแห่งวัฒนธรรมสู่มรดกโลกเป็นต้นส่วนกลุ่มที่สอง สสช สำนักงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดและภาคเอกชนได้ร่วมกันพิจารณาแล้วเห็นว่ามีความพร้อมและดำเนินการแล้วเสร็จภายในหนึ่งปีวงเงินกว่า หนึ่งร้อย สี่สิบห้า ล้านบาท อาทิโครงการอำนวยความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมเชียงรายเมืองสุขภาพ วงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท โครงการพลิกโฉมถนนสายวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ซอฟต์พาวเวอร์พะเยา วงเงินกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทเป็นต้น โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมั่นใจว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้จะมีการพิจารณาข้อเสนอต่างๆเพื่อนำไปสู่การผลักดันให้เกิดความก้าวหน้าอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงานจากจังหวัดพะเยา